อุตรดิตถ์พิปราพรางพรเพียงพบอัมพร ประธานเวทวรวามฟ้าลา โอทินสวรรค์ควันแควนแดนฝัน
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ พบกันอีกแล้วครับอุตรดิตถ์บ้านเรา
เราใจ
วันนี้
เรา
วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมห้าค่ำเดือนสี่นะครับ สำหรับวันนี้ในอดีตที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สหประชาชาติได้ประกาศให้วันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคมครบทุกปี เป็นวันของโลกสำหรับน้ำหรือ World Day for Water เพื่อกระตุ้นให้การการตื่นตัวในหมู่มวลมนุษยชาติในเรื่องของการอนุรักษ์น้ำ และพัฒนาแหล่งน้ำกันด้วยนะครับ วันนี้จึงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง World Day for Water ครับอีกสักครู่จะกลับมารายงานข่าวที่น่าสนใจให้ท่านได้รับทราบกันในเช้าวันนี้นะครับ อุตรดิตถ์บ้านเรา รายการข่าวเพื่อท้องถิ่นและชุมชน เสนอเป็นประจำที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ตำบลทุ่งยาง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณจันทร์ถึงศุกร์ โดยชวลิต คำเพ็ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง สนับสนุนโดยสีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์ ถูกคุ้มดีที่สีพงมาร์เก็ต รวมสินค้าพร้อมโปรดีๆมาเพื่อคุณทุกสัปดาห์ ด้วยสินค้าหลากหลายสไตล์อยากได้สิ่งใดในสีพงพาร์คอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภค จะมาช็อปเองหรือสั่งได้ทางสีพงเดลิเวอรี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง เก้า เก้า สาม เก้า สีพงพาร์ครวมความสุขความอร่อยไว้ที่นี่ สีพงพาร์คมาได้ทุกวันทั้งครอบครัว โตโยต้าอุตรดิตถ์โชว์รูมโตโยต้าที่มียอดการจำหน่ายสูงสุดในภาคเหนือตอนล่าง โตโยต้ายาริส เอทีฟใหม่เก๋ไก๋ครบครันด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ที่ทำให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยไร้กังวล โปรดีโปรเด็ดวันนี้ออกรถใหม่ Hilux Revo ขับฟรี เก้าสิบ วัน ฟรีค่าแรงเช็คระยะรับประกันนานห้าปีฟรีชุดช่วงล่างไอรอนแมนจากออสเตรเลีย ลูกค้าเก่าโตโยต้าดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข่าวดีวันนี้ท่านออกรถได้โดยวิธีออนไลน์ โทรที่ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ สอง เก้า ขอขอบคุณสื่อมวลชนหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรการกุศลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ส่งข้อมูลข่าวสารเผยแพร่ทางรายการอุตรดิตถ์บ้านเราทุกวันเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังทาง YouTube Facebook ไลน์ พิมพ์ที่รายการอุตรดิตถ์บ้านเรา อย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังที่ ต้องการจะส่งของ ตอนนี้ สะดวกรวดเร็วเปิดบริการทุกวันนะครับ Kerry Express สีพงพาร์คนะครับติดกับ The Sun Super Center ชั้นหนึ่งนั่น ตอนนี้ใช้บริการตอนนี้แถมฟรีชุดปากกาเขียนดีมูลค่ายี่สิบบาทเลยล่ะนะครับอ้าวสีพงพาร์คมาได้ทุกวันทั้งครอบครัวนะ ตอนนี้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า Kerry Express สีพงเปิดบริการแล้วนะครับ Toyota ที่มาใหม่ All New Toyota Veloz นะครับดีไซน์สวยหรูห้องโดยสารกว้างสมรรถนะเครื่องยนต์แรงเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถล็อกอัตราทดได้เจ็ดสปีด มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ราคาเริ่มต้นที่รุ่นสมาร์ท เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน รุ่นพรีเมียม แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับไปดูที่ Toyota อุตรดิตถ์ได้เลยขอรายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนสิริกิติ์ได้แล้วนะครับเมื่อเช้านี้ระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปดแปด เมตรระดับทะเลปานกลางหรือ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีน้ำไหลเข้าอ่างอยู่เกือบเกือบสามล้านนะครับ สองจุดเจ็ดห้า แต่ก็ปล่อยน้ำ เก้าจุดเก้าเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับวันนี้น้ำใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ สิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแผนการปล่อยน้ำวันนี้สิบล้านพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศในภาคเหนือว่าวันนี้อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยตาก และกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ในวันนี้ถึง ยี่สิบสาม มีนาคือพรุ่งนี้วันเนี่ยนะครับบอกว่าอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสามถึงสาม สิบหก ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาอากาศร้อนครับกลางวันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศานะครับส่วนอุตรดิตถ์บ้านเราตีสี่เมื่อเช้านี้ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับคาดว่าวันนี้สูงสุด สามสิบห้า ต่ำสุด ยี่สิบสี่ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้สูงสุด สามสิบห้า ต่ำสุด ยี่สิบสี่ ฝนจะยังคงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ด้วยเลยนะครับ อ้าว ช่วงแรกก็ผ่านไปเรารายงานให้ท่านทราบกันทุกวันเลยทีเดียวนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ก็เรียกว่าไปปลายเดือนเข้ามาแล้วล่ะนะครับทุกอย่างสิ่งที่เราพลาดไม่ได้ก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า เพราะว่าวันนี้ตัวเลขเป็นนิวไฮของจังหวัดเราหรือเปล่า พูดกันว่าอยู่ในต้นๆของประเทศละนะครับอุตรดิตถ์ของเรานะถ้าเกินพันเมื่อไหร่ก็จะอยู่ใกล้เคียงกับจังหวัดอื่นๆเลยนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่ไปพูดเรื่องโควิด สิบเก้า มาดูเรื่องนี้กันก่อน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็รับบริจาคสิ่งของภายใต้โครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียนหรือ Back to School นะครับซึ่ง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของโดยซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์นายพยงยาเภารองผู้ว่าก็เปิดกิจกรรมโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจ ส่งน้องไปเรียนหรือ Back to School โดยการเปิดรับบริจาคสิ่งของหรืออุปกรณ์สนับสนุนการเรียนทั้งออนไซต์และออนไลน์จากประชาชนทั่วไปและผู้มีจิตกุศลเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนและเยาวชนกลุ่มด้อยโอกาสมีสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนพร้อม สำหรับการเปิดเทอมใหม่โดยช่องทางการรับบริจาคนั้นบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดเตรียมกล่องรับบริจาคในรูปแบบ Drop and Go ไว้ทั้งหมด สิบสอง จุดที่แรกที่บริเวณลิฟต์ชั้นหนึ่งห้องโถงศาลากลางจังหวัดจุดสองบริเวณสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจุดที่สามบริเวณเดอะซันสรรพสินค้าห้าง สีผงพาร์คและก็ อีกเก้าจุดนั้นตั้งบริเวณที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์หากมีผู้ที่ สนใจประสงค์จะบริจาคไม่สะดวกสามารถบริจาคในรูปแบบของ Drive Thru Donation Drop Off บริจาคโดยไม่ต้องลงจากรถได้ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์หรือมีสิ่งของใดไม่สะดวก ที่จะมาบริจาคได้ด้วยตนเองสามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ไปรับสิ่งของบริจาคตามหน่วยงานหมู่บ้านหรือชุมชนของท่านได้โมบายพิกนะครับ ผ่านทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ขออภัย สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง โดยการรับบริจาคทั้งสามรูปแบบตั้งแต่ Drop and Go Drive Thru แล้วก็ Mobile Pick Up นะครับทุกท่านที่สนใจร่วมบริจาคก็สามารถบริจาคสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนได้ตามสะดวกในทุกรูปแบบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ขอสงวนสิทธิ์ไม่ขอรับบริจาคเป็นเงินขอรับบริจาคเป็นสิ่งของเท่านั้นนะเพื่อความสบายใจกันนะครับเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ห้องประชุมศาลากลางนะครับและเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันท่านรองผู้ว่าสหวิทย์อภิชัยวิศรุกุลเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐจังหวัดอุตรดิตถ์ณห้องประชุมสว่างเข้าบดีศาลากลางชั้นห้าเพื่อให้คณะกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐจังหวัดอุตรดิตถ์ พิจารณากรณีคำร้องขอความเป็นธรรมของประชาชนกรณีสำนักงานธนารักษ์พื้นที่อุตรดิตถ์ด้านการออกโฉนดที่ดินตามหนังสือรับรองการ ประโยชน์นสสามกเนื่องจากพี่น้องพื้นที่บางส่วนทับซ้อนที่ราชพัสดุซึ่งเป็นแนวเขตกำแพงเมืองคูเมืองด้วยนะครับ ก็หลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งคณะกรรมการเครือข่าย เค บี โอ นะครับ K ตัวนี้มาจากอะไร บี โอ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ก็ได้ดำเนินการติดตามสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามโครงการพัฒนาผลผลิต โอท็อป โดยเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัด สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเรื่องนี้พัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับคณะติดตามสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตประผู้ประกอบการโอท็อปในโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปโดยเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดอุตรดิตถ์โดยลงพื้นที่ติดตามในเขตอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้แก่กลุ่มทอผ้ากลุ่ม พรจากแม่ฟาร์ม ครัวโอรีนครัวไอรีนสมเกียรติผ้าทอ นะครับครัวไอรีนสมเกียรติผ้าทอแล้วก็ผู้หญิงคุณหญิงผ้าทอน้ำอ่างพื้นที่อำเภอท่าปลาได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสระแก้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำหมันและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังหัวดอยโดยคณะกรรมการเพื่อให้คำแนะนำปรึกษาและสนับสนุนการดำเนินงานรวมทั้งเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งมีการประชุมจัดงาน มหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีอุตรดิตถ์ภายใต้งานวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ หนึ่งทับหกห้า เมื่อวานนี้ท่านรองผู้ว่าพยงยาเภาก็เป็นประธานการประชุมการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้งานบัวงานวันอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพั ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีอุตรดิตถ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายโดยมีกำหนดการจัดงานแถลงข่าวในวันนี้ ยี่สิบสอง มีนาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่หอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ครับงานก็จะมีวันที่ยี่สิบ วันที่สองที่สามนะครับวันที่สองที่สาม เมษายนวันอนุรักษ์มรดกไทยนั่นแหละนะครับก็ เป็นช่วงของเวลาที่เราจะต้องแสดงถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยวิธีการต่างๆของแต่ละอำเภอโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอต่างๆนะครับได้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการกำหนดเรื่องของการแสดงนะครับ การประกวดอาหารต่างๆนะครับก็มาแล้วนะครับอีกเรื่องหนึ่งท่านรองพยงยาเผาเมื่อวานทำงานเยอะเลยนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการดำเนินการตรวจสอบผลผลิตหรือช่อดอกกัญชงณสถานที่ผลิตไร่ ที พี บี นี่อยู่หมู่หนึ่งหมู่สามเลขที่หนึ่งหมู่สามตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยคณะกรรมการพิจารณาเพื่อพิจารณาขออนุญาตผลิตกัญชงในจังหวัดอุตรดิตถ์คณะทำงานตรวจสอบการดำเนินงานกัญชงจังหวัดอุตรดิตถ์และคณะทำงานตรวจสอบการดำเนินงานกัญชงอำเภอลับแลพร้อมชุดปฏิบัติการตำบลฝายหลวงได้ดำเนินการสุ่มตรวจสาร ที เอช ซี จากช่อดอกกัญชงให้ มีสาร ที เอช ซี เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไม่เกินร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อน้ำหนักแห้งนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อน้ำหนักแห้งโดยใช้ชุดทดสอบสารเบื้องต้นที่จะได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีสถานที่ขอรับอนุญาตผลิตหรือปลูกยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าเฉพาะกัญชงชื่อห้างส่วนจำกัด ที พี บี ลับแลใบอนุญาตเลขที่ห้าถึงหกทับสองห้าหกสี่ วงเล็บปห้างส่วนจำกัด ที พี บี ลับแลได้ดำเนินการปลูกพืชกัญชงในสถานที่ปลูกชื่อไร่ ที พี บี อยู่เลขที่หนึ่งหมู่สามตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยปลูกในโรงเรือนทั่วไปไม่ใช่ระบบปิดนะครับ ที่ไม่ใช่ระบบปิดนะครับขนาดพื้นที่แปลงปลูกแปดสิบ แปดร้อยสี่สิบตารางเมตรสายพันธุ์ที่ใช้ปลูกนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับเริ่มปลูกโดยการเพาะเมล็ดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่และลงแปลงปลูกในโรงเรือนโดยเฉพาะในกระถางตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมหกสี่เป็นต้นมาและได้แจ้งกำหนดการเกี่ยวกับกัญชง ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำผลผลิตออกจำหน่ายต่อไป ช่อดอกกัญชงนะครับเป็นช่อดอกที่ ที่เออหลายท่านเคยเห็นไหมที่พูดถึงกัญชงกัญชงกันอยู่เรื่อยนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ ได้เห็นสวนหรือไร่กัญชงสักทีหนึ่งอ่ะเขามีแล้วนะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์มีที่ลับแลนี่แหละนะคุณฟังครับช่วง นี้เนี่ยนะครับมีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตหรือพุทธพระพุทธมหารัตนปฏิมากร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำกรุงรัตนโกสินทร์ถือเป็นพระห้าอาณาจักรอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตจึงถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญ อันที่สามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จ ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนเพราะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ แต่ละฤดูนั้นก็จะมีเปลี่ยนเครื่องทรงนะถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประการสุดท้ายกำหนดการทางจันทรคติเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่โดยเครื่องทรงสำหรับฤดูร้อน เป็นเครื่องต้นอย่างพระมหากษัตริย์ทำด้วยทองคำลงยาประดับเพชรและมณีต่างๆมงกุฎที่ทรงเป็นเทดิตยอดประดับเพชรเม็ดใหญ่ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่อยากให้รู้ว่าเออช่วงฤดูกาลหนึ่งเขาก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องทรง สำหรับพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับ
ทุกคน รู้ยังสมาชิกใหม่บ้านเราเขาชื่อ โตโยต้าเวลอส
รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งใหม่จากโตโยต้า ดีไซน์ทันสมัยรอบคัน ขับไปไหนก็สบาย ห้องโดยสารกว้าง พร้อมเบาะปรับพับได้เจ็ดแบบ อุ่นใจกับกล้องมองรอบคัน และระบบ Toyota Safety Sense ใหม่ All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน
แค่ร้อยเดียวเราก็เฟี้ยวให้ สีพงเดลิเวอรี่สั่งเพียง หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป เราบริการส่งให้ฟรี สั่งได้ทั้งอาหารของกินของใช้ อุปโภคบริโภค อาหารสดและแช่แข็ง เครื่องเขียนวัสดุสำนักงาน และอีกมากมาย สั่งเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้าศูนย์ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน สีพงเดลิเวอรี่บริการส่งให้คุณฟรี
วาสนาคอนโดคอนโดแรกของอุตรดิตถ์ที่ดีที่สุด ผ่อนสบายราคาหลักพัน ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เพื่อตนเองและครอบครัว อยู่ตรงข้ามโลตัสอุตรดิตถ์ สร้างเสร็จพร้อมอยู่ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดให้จองแล้ววันนี้วาสนาคอนโดอุตรดิตถ์ในราคาที่คุณสัมผัสได้ จองเพียง สองพัน บาทฟรีเฟอร์นิเจอร์ครบครันพร้อมบริการยื่นกู้สินเชื่อฟรีกู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงินนิยามใหม่ของการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่อิสระบนพื้นที่สบายๆในสไตล์คุณ สอบถามที่ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า วาสนาคอนโดใกล้ครบคุ้ม ข่าวใหม่ข่าวดี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูภาคเหนือหรือสชอน เปิดรับสมัครสมาชิกอายุไม่เกินเจ็ดสิบปีตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสมบัติเป็นสมาชิกสามัญหรือสมาชิกสมทบของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูในจังหวัดที่ตนสังกัด หรือเป็นบิดามารดาคู่สมรสบุตรบุตรบุญธรรมที่บรรลุนิติภาวะของสมาชิกสามัญ มีสุขภาพแข็งแรงณวันสมัครและไม่เป็นบุคคลที่กำลังป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่สมาคมกำหนด ค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทค่าบำรุงห้าสิบบาทเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า สี่พัน บาทรวม สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับเงินสงเคราะห์เมื่อเสียชีวิต หกแสน บาทก่อนหักค่าดำเนินการ รอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับผู้สูงวัยอายุไม่เกินเจ็ดสิบปีหนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้สชอนวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการศูนย์สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สสอคสสชสอและสชกชอนสสสทด้วยนะครับอ้าววันนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไปประชุม ใหญ่สามัญประจำปีที่โรงเรียนเอเชียแอร์พอร์ตมาแล้วนะครับก็พรุ่งนี้จะไปประชุมสชอนที่เชียงใหม่ต่อนะครับแต่ก็บอกว่าต้องมี เงินบริจาคนะครับสำหรับท่านที่ที่อายุเกินห้าสิบห้าเนี่ยนะครับห้าสิบหกถึงหกสิบปีก็บริจาค ห้าพัน นะหกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้าบริจาค หนึ่งหมื่น หกสิบหกถึงเจ็ดสิบปีบริจาค หนึ่งหมื่นห้าพัน ไงก็คุ้มนะครับคุ้มเกินคุ้มนะครับก็เราสมัครทีหลังก็ช่วยบริจาคกันหน่อยเพื่อหนึ่งเพื่อให้สมาชิกมีเยอะขึ้นสองเพื่อ สนับสนุนการสร้างสำนักงานให้กับสชอนนะครับวันนี้จะประชุมสสอคก่อน ต่อด้วยสสชสอและต่อด้วยสชอนนะครับสามสมาคมครึ่งวันคงเสร็จนะครับได้ตรวจดูวาระการประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับบอกให้ทราบก่อนว่าวันนี้สีพงพาร์คนะครับ ช็อปทุกสองร้อย ในสีพงก็รับ รุ้นรับฟรีสี่ร้อยรางวัลมูลค่า สี่แสน ช็อปทุกสองร้อยรับบัตรส่วนลดดูหนังหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รับส่วนลดพิเศษของแถมสินค้านาทีทองสี่บาท แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคถูกสุดๆลดราคา ลดค่าครองชีพถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับสี่ปีสีพงพาร์ค อย่าลืม Toyota Veloz นะครับท่านที่ต้องการรถใหม่ป้ายแดงได้เลยนะครับโปรแรง ส่งสบายราคาโดนใจแน่ทั้ง Toyota Veloz ใหม่หรือ Hilux Revo ก็ตามทีสนใจไปนะครับที่ Toyota อุตรดิตถ์นั่นเองเมื่อวานนี้มีการเลือกผู้แทนสมาชิกที่ไหนบ้างที่ลับแลไปเลือกที่สหกรณ์ แล้วก็ที่ฟักท่าไปเลือกที่โรงเรียนบ้านฟักท่า แล้วก็ที่อำน้ำปาดก็ไปเลือกกันที่ชุมชนไกลลาดนะครับส่วนวันนี้มีที่ไหนวันนี้ที่บ้านโคกนะครับ ช่วงเช้าเลยโรงเรียนอนุบาลบ้านโคกนะครับ ยี่สิบสองบ้านโคกและที่ไหนอีกนะครับ ที่บำนาญอำเภอเมืองหนึ่งนะครับโรงเรียนชุมชนเมืองปักฝาง นะครับ แล้วก็อืมที่หน่วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่มอเลยนะครับที่มอเลยนะครับยี่สิบสองนะ ส่วน ยี่สิบสามพรุ่งนี้มีที่ไหนบ้างพรุ่งนี้ยี่สิบสามก็จะมีอำเภอพิชัยนะครับอำเภอพิชัยที่โรงเรียนบ้านในเมืองนะแล้วก็ที่หน่วยจังหวัดหน่วยจังหวัดที่ยี่สิบสามมีนาคมที่สพป.อุตรดิตถ์เขตหนึ่งนะครับหน่วยบำนาญสพมลูกจ้างที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ แล้วก็นี่หน่วยไหนอีกหมดละนะครับยี่สิบสามนะยี่สิบสี่ก็จะมีอาชีวศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับที่ท้องถิ่นเทศบาลที่เทศบาลวัดหนองผา ยี่สิบสี่นะครับสปจ.บำนาญสปจ.ที่สหกรณ์นะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะ อ่ะก็คงทราบแล้วแหละนะครับแต่ผมนำมาเรียนให้ท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเตือนกันว่าถ้าไม่ไปไม่ได้ สองพัน นะครับเมื่อวานนี้ก็ มีไม่ไปกันเยอะเหมือนกันนะครับทำไมไม่ครบไม่รู้ที่ที่รับแหลไม่ทราบข่าวหรือยังไงนะครับ อ้าวก็ฝากอนุกรรมการกระตุ้นเตือนให้สมาชิกทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับถ้าไปไม่ได้จริงๆก็แจ้งแจ้งมานะครับแจ้งให้กกต.อนุกกต.ได้รับทราบเพื่อสิทธิ์ของท่านนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าไปด้วยตัวเองนี่ก็เป็นมีค่าพาหนะค่าอาหารด้วยอีก หนึ่งพัน บาทรวมเป็น สองพัน นะครับอ่ะก็ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นั่นเองนะครับขอรับบริจาคเลือดทุกกลุ่มเพื่อช่วยเหลือในช่วยคนเรียนเนื่องจากต้องเข้ารับการผ่าตัดลำไส้ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้บริจาคที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ญาติผู้ป่วยก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับคงทันนะจดทันนะครับช่วยกันนะครับเพราะว่าเรื่องของ อย่างนี้เนี่ยมันกระทันหันนะครับแล้วก็โรงพยาบาลก็อาจจะมี สต็อกเลือดไม่เพียงพอนะครับก็คงต้องขอบริจาคอย่างนี้แหละอ่ะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเราที่ผมบอกว่ามันเป็นนิวไฮแล้วใกล้ๆพันเข้ามาแล้วล่ะนะครับ เมื่อวานนี้เก้าร้อยยี่สิบนะครับเก้าร้อยยี่สิบราย ครับจาก พี ที พี ซี อาร์ หกสิบห้า เอ ที เค แปดร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวนี้เราตรวจกันเองก็เจอนะครับเจอสองขีดเข้า ก็ทำให้เราตกใจนะครับ ไม่รู้ว่าไปติดใครมาหรือหรือเราไปไหนมาบริเวณไหนไม่มีใครรู้ก็ลองสอบไทม์ไลน์ดูนะครับว่าเราไปไหนมาบ้างมีใครรู้อยู่กลุ่มเสี่ยงก็เราบ้างนะครับตอนนี้เนี่ย พูดตรงๆว่างบประมาณในส่วนของการดูแล นะครับผู้ป่วยก็ดีผู้เสี่ยงก็ดีเนี่ยนะครับในหน่วยงานก็ชักเริ่มร่อยหรอแล้วล่ะนะครับทางท้องถิ่นเองเท่าที่ทราบมาก็ ต้องแกะนู่นแกะนี่เอามาแล้วนะครับเข้าใจว่าสิ้นเดือนนี้ คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับสำหรับการดูแลผู้ติดเชื้อรวมทั้งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะว่าอย่างไงวันนี้ ทางอำเภอลับแลเองก็ได้มีการจัดประชุมผู้ รับผิดชอบเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่นะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยก็จะว่าจะมีการพูดเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่างบประมาณส่วนหนึ่งก็ ร่อยหรอกันลงไปทุกทีทุกทีนะครับผมจะฝากบอกพี่น้องประชาชนว่า บางพื้นที่นั้นเขาดูแลกันเองนะครับหลายคนก็บอกว่ากับข้าวที่ทำไปกินทุกวันทุกวันก็ซ้ำสู้ทำกินกันเองบางคนก็หุงกินกันเองนะครับยังสามารถทำได้หรือคนที่ไม่ป่วย นะครับก็ทำให้กิน ครับเพื่อเอาไปส่งในคนในครอบครัว ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง นะครับอันนั้นก็เป็นทางออกที่ดีทางหนึ่ง นะครับก็บอกให้รู้ว่าขณะนี้มันสูงขึ้นเยอะมากเลยนะครับในพื้นที่ต่างๆทั้งโรงพยาบาลสนามเองก็โรงพยาบาลสนามมราชภัฏเนี่ยนะครับเอ่อเตียงสามร้อยเนี่ยยอดยกมาสองร้อยยี่สิบสองแล้ว แล้วรับใหม่อีกยี่สิบแปด จำหน่ายสามสิบ ห้า ก็ยอดใช้เตียงสะสมสองร้อยสิบห้าก็เหลือเตียงแปดสิบห้าเท่านั้นนะครับนี่เป็นตัวเลขที่จะต้องอัปเดตกันทุกวันเพื่อที่จะให้รู้ความเคลื่อนไหวนะครับก็คิดว่าคงจะต้องช่วยกันนะครับดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลคนข้างเคียงด้วยนะครับ สงกรานต์ปีใหม่ใกล้จะถึงเพราะนั้นผู้สูงวัยท่านใดที่ยังไม่ได้ ฉีดวัคซีนนะครับก็ขอให้ฉีดวัคซีนซะแล้วก็คนที่จะมาเยี่ยมบ้านมาหาปู่ย่าตายายก็ต้องตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับว่าตัวเอง ติดไหมถ้ามีแนวโน้มไม่ดีก็อย่าไปมาเลยนะครับเดี๋ยวจะพาให้ผู้สูงวัยหรือปู่ย่าตายายของเรานั้น นะครับเป็นอันตรายซะเปล่าๆนะครับเวลาสำหรับรายการอุตรดิตถ์บ้านเราวันนี้หมดแล้วนะครับ ต้องรีบไปเตรียมเรื่องของการประชุมสมาคมแล้วล่ะนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
ทุกเวททุกวง ดูจางยงจางยือ